โคจิขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและคนที่รักดิโอโก้โชต้าไว้อย่างสุดซึ้งณโอกาสนี้ หลังจากที่มีข่าวสุดช็อกเกิดขึ้นครับ ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2025 สื่อเจ้าแรกที่รายงานคือมาก้าของประเทศสเปนครับ ออกมารายงานว่าดิโอโก้โชต้าและอังเดรซินวาน้องชายของโชต้าครับ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนกระทั่งเสียชีวิต หลังจากนั้น Daily Mail แล้วก็ผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมารายงานข่าวนี้ในทิศทางเดียวกัน จนกระทั่งต่อมาในเวลาไม่นานครับสหพันธ์ฟุตบอลประเทศโปรตุเกสก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของดิโอโก้โชตาและต่อด้วยสโมสรลิเวอร์พูลครับ ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เราเห็นข่าวที่มาก้ารายงานเนาะเราก็ไม่คิดครับว่าจะเป็นเรื่องจริง และทุกคนก็อวยพรครับ ขอให้ข่าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ แต่สุดท้ายครับดิโอโก้โชตาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็เสียชีวิตลงจริงๆนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งต่อครอบครัวของดิโอโก้โชตาและขอให้โชตาและอังเดรซินวาไปสู่สุคติด้วยนะครับผม